สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจของ Shoplikeshare ค่ะ กับช่วงเวลาของ Shoplikeshare on Sale นะคะ เราอยู่กับน้องหญิงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้เจอเจอกับหญิงนะคะ กับโอ้โห ที่เขาบอกว่าคอลลาเจนสุดปังนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ คุณขา เดือนสุดท้ายแล้วอะ โอ้โห แป๊บๆนะคะ สำหรับปีนี้เป็นปีที่ไวมากๆเลย และตอนนี้ค่ะ เราก็เข้าก้าวย่างเข้าสู่ เอ่อ เขาเรียกไง เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แหละ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย หญิงก็จะมาอธิบายหรือสรุปนะคะ เขาเรียกว่าตัวเด็ดตัวโดนนะคะ ที่เป็นคอลลาเจนสุดปังปี สองพันยี่สิบ นะคะ ของ Shoplikeshare ให้เราทุกท่านเนี่ยได้ฟังกันเลยนะคะ ว่า โอ้โห คอลลาเจนปีนี้นี่ ของใน Shoplikeshare ตัวไหนที่เด่น ตัวไหนที่โดน ตัวไหนที่แบบว่าน่านะคะ ที่จะนำไปซื้อกินตลอดไปเลยนั่นเองค่ะ หรือที่สำคัญนะคะ การดูแลตัวเองหญิงขอแนะนำเลย ดูแลตัวเองนะคะ ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกออกมานะคะ เราก็จะเห็นได้เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ระบบภาย ระบบความภายในดี เอ่อ การดูดซึมดี ภูมิคุ้มกันดี ทุกอย่างดีแน่นอนค่ะ มันก็จะออกมาสู่ภายนอกที่ดี แล้วก็สดใสร่าเริงนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วก่อนจะสิ้นปีทั้งทีก็จะมาสรุปค่ะ ให้ทุกท่านฟังเลยว่าเป็นคอลลาเจนสุดปังปี สองพันยี่สิบ กับ Shoplikeshare ของเรา กับช่วงเวลาของ Shoplikeshare นั้น Shoplikeshare on Sale นั้นจะเป็นตัวไหนนะคะ และที่พลาดไม่ได้ตอนนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาแล้ว ก็อยากจะช่วยกันค่ะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ไลฟ์สดนี้ออกไปให้เยอะๆเลย และที่พลาดแล้วก็ขาดไม่ได้ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่เป็นตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราอยู่แล้วค่ะ ก็อยากจะให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยช่วยกันเลยที่จะฝากร้านเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ การฝากร้านเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทำให้คนเนี่ยนะ ทำให้คนเนี่ยนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาดูคอลลาเจน สนใจในส่วนของคอลลาเจนนะคะ จะได้ศึกษาแล้วก็พูดคุยกันไปนะคะ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมค่ะ สำหรับใครที่เป็นตัวแทนของ Shoplikeshare อยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะช่วยกันค่ะ ฝากร้านเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปลิงก์นี้เลยนะคะ จะได้แบบมีประโยชน์นะคะ ในการที่จะพูดคุยแนะนำให้คำปรึกษากันนะคะ ต้องบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยภายใน Shoplikeshare ของเราเนี่ยมีเยอะมากๆ แต่คอลลาเจนที่สุดปังปี สองพันยี่สิบ จะไม่พูดถึงเขาตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ กับตัวนี้นะคะ คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทของเราตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดนะคะพรีเมียมทั้งหมด สิบเก้า ชนิดค่ะ อยู่ใน หนึ่ง ซองเลย สำหรับใครต้องบอกนะว่าสำหรับใครช่วงนี้นะที่มีปัญหาหนึ่งเลยนะ ผิวหย่อนคล้อย ผิวหย่อนคล้อยตีนกาล่องแก้มมา ผิวไม่อุ้มน้ำกระดูกข้อต่อ เริ่มปวดหรือตอนวิ่งเริ่มเดินเขาเริ่มก๊อกแก๊กเออเริ่มรู้สึกว่าร่างกายภายในของเราเริ่มมีปัญหาผิวจับไปแล้วไม่ค่อยลื่นเหมือนอย่างที่เคยเป็นอยู่ดีๆหน้าเหี่ยวอ่ะหน้าย่นตีนกาหล่องแก้มมาการดูดซึมไม่ดีกะฝ้าเริ่มถามหาหน้ามันทีโซนโอ้โหเป็นปัญหาโลกแตกนะคะสำหรับสาวๆทุกคนเนี่ยที่รู้สึกว่าแบบคอลลาเจนฉันเริ่มหมดวิตามินของฉันเนี่ยเริ่มห่อเหี่ยวร่างกายเริ่มขาดน้ำนั่นเองค่ะทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะคอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยปกติเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ได้เองอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะการสร้างขึ้นมาได้เองอยู่แล้วแล้วทำไมเนี่ยเราถึงจะต้องไปกินทดแทนหรือกินเพิ่มเข้าไปอีกในเมื่อร่างกายของเราก็สร้างคอลลาเจนได้นี่หรือบางคนนะคะคิดหนักเลยนะถึงกระทั่งว่าแบบเอ๊ะถ้าเรากินคอลลาเจนเข้าไปเดี๋ยวร่างกายของเราเนี่ยจะตีมึนหรือเปล่าตีมึนนะที่เนี้ยคืออะไรรู้ไหมคะอารมณ์แบบว่าโอ้เอ่อร่างกายของเราก็จะชินกับการรับคอลลาเจนแล้วก็จะไม่ผลิตคอลลาเจนเองแต่คุณหารู้ไหมเมื่อเรานะคะอายุยี่สิบขึ้นไปยี่สิบห้าขึ้นไปคอลลาเจนเริ่มหมดค่ะสัญญาณเริ่มมาจากอะไรรู้ไหมอยู่ดีๆหน้าเริ่มเหี่ยวเอ่อเขาเรียกว่าผิวจะอุ้มน้ำเริ่มไม่อุ้มน้ำตีนกาเริ่มมารอยสิวเริ่มหายช้าลงบีบสิวที่ปกติ สองสาม วันรอยสิวจะหายตอนนี้ต้องทาทั้งแบบเอ่อลดริ้วรอยทั้งทาต้องทาทั้งหมดแบบทำให้หน้าขาวกระจ่างใสต้องโอ้โหใช้ตัวช่วยเยอะมากแต่คุณหารู้ไหมว่านั่นแหละเป็นสัญญาณแล้วค่ะที่จะบอกเบื้องต้นนะคะว่าคอลลาเจนของคุณเริ่มหมดแล้วค่ะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่อายุแบบว่ายี่สิบห้าปีขึ้นไปคุณขาคอลลาเจนในร่างกายของคุณเนี่ยจะเริ่มถดถอยทุกปีห้าเอ่อมี สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าแต่ละปีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยใช้งานร่างกายของคุณขนาดไหนใครที่ชอบวิ่งหรือใครที่ชอบตากแดดชอบเล่นกีฬา outdoor ชอบแบบลุยแดดแล้วไม่บำรุงตัวเองหรือชอบวิ่งหนักๆแล้วก็ลืมที่จะบำรุงการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าเราจะออกกำลังกายแล้วการดูแลตัวเองจากภายในซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นแล้วนะคะในส่วนของคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดนะคะทั้งหมดสิบเก้าชนิดค่ะอยู่ในซองเดียวแต่คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทเนี่ยต้องบอกว่าคอลลาเจนของเรานั้นเป็นคอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนไตรเปปไทด์สองตัวนี้มันมีข้อดีไงรู้ไหมคะปกติอะคอลลาเจนก็คือเป็นคอลลาเจนอยู่แล้วเนอะแต่คอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์เป็นการย่อโมเลกุลของคอลลาเจนให้เล็กลงมาฉะนั้นแล้วค่ะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่การดูดซึมจะง่ายขึ้นและที่สำคัญนำไปใช้ได้จริงในเล็บผมผิวข้อต่อกระดูกต่างๆได้อย่างง่ายดายเลยค่ะฉะนั้นแล้วนะคะในเจ้าตัวหนึ่งซองตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสารสกัดทั้งหมดสิบเก้าชนิดนะคะอยู่ใน ซองเดียวด้วยกันเลย เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเนอะหญิงจะมาชงให้ทุกท่านดู แต่ตอนนี้ก็คือหญิงไม่ได้เตรียมมานะคะอ่ะบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้รสชาติของเขาทานง่ายมากๆนะ เป็นเหมือนสมูทตี้โยเกิร์ตนะตาเอพัทเลย แต่เราไปค่อยๆดูกันนะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยทั้งหมด สิบเก้า ชนิดเนี่ยที่หญิงบอกไปเนี่ยมันมีอะไรนะคะที่รู้สึกว่าแบบมันซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอร่างกายของเราได้ดียังไงบ้าง หนึ่งเลยต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ย เขาเป็นคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่บอกไปแล้วนะคะว่าว่าโมเลกุลของเขาเนี่ยมันเล็กจริง เมื่อเล็กแล้วจะทำให้การดูดซึมไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล็บผมผิวข้อต่อกระดูกต่างๆ มันจะดูดซึมได้มากยิ่งขึ้นสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าทำไมผมฉันถึงยาวช้าทำไมอยู่ดีๆตีนกาเริ่มมาร่องแก้มเริ่มมา โค คิว เท็น นะคะ ก็ช่วยบำรุงตัวนั้นเช่นเดียวกัน มีทั้ง zinc ค่ะ มีทั้ง zinc นะคะ แล้วก็ทั้งมีแบบทั้งอ่า amino acid โอ้โห มีทั้งแบบเอ่อตระกูลแบบว่าโกจิเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ และที่สำคัญนะ วิตามินซีสูง เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นสารสกัดจากส้มแดงนั่นเองด้วยค่ะ เขาเรียกว่ารวมอยู่เนี่ยในซองนี้ซองเดียวคุณคะ สารสกัดพรีเมียม สิบเก้า ชนิด ตอบโจทย์คุณมีหลากหลายคนนะคะ บอกว่าโอ้โห อธิบายมาเยอะขนาดนี้เนี่ย กินตอนไหน กินตอนเช้าก่อนอาหารเช้านะคะ คือตื่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณคะ shake เขาเลย จะ shake ก็ได้ จะชงก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเช้าไหนที่ใครรู้สึกว่าเป็นวันรีบๆ ไม่มีเวลาว่างเหมือนหญิง บางทีนะเราแบบว่าได้ทำงานเช้า งานสัมมนาเช้า งานอะไรแบบนี้ ต้องยอมรับค่ะ บางครั้งเนี่ยเราแทบจะไม่มีเวลากินข้าวเลย ไปถึงหน้างานท้องร้องก็มีขับรถไปครึ่งทางรู้สึกแบบฉันหิวอ่ะ ฉันหิวไม่ไหวแล้ว ฉะนั้นตัวเนี้ยคือเขาเรียกไงดีสำหรับตัวหญิงนะสำหรับตัวหญิงนะเขามีความแก้หิวได้ หญิงก็จะซื้อขวดน้ำเล็กๆค่ะ ในแบบว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะ หรือร้านค้าทั่วไปเป็นขวดน้ำเล็กๆค่ะ แล้วก็กินขวดน้ำไปนิดหนึ่ง แล้วก็เทเจ้าตัวนี้ลงไปตอนเช้านะ แล้วก็ shake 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 ค่ะ แล้วก็ดื่มดื่ม ค่อยๆดื่มจิบไประหว่างขับรถ จะรู้สึกว่าเมื่อหญิงแบบไปถึงงานอ่ะ หญิงจะไม่มีความแบบหิว หญิงจะไม่มีความแบบโอ๊ยเช้านี้ฉันไม่พร้อมเลยที่จะทำงานสำหรับตัวหญิงเลยนะ รู้สึกว่ามันโอเคมากๆ คือเจ้าตัวคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทตัวเนี้ยตอบโจทย์สำหรับใครที่ทำงานตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าฉันไม่มีเวลา แล้วรู้สึกว่าหนึ่งในนั้นเลยคือฉันไม่เคยรับประทานอาหารเช้าเลย ฉันไปถึงฉันต้องท้องร้องตลอดนะ ฉันไม่อยากทำงานเช้านี้ฉันต้องประชุม เช้านี้ฉันต้องแบบเสนองาน โอ้โห เป็นแบบ เปลี่ยนจากเช้าที่แย่ๆของเราเนี่ยเป็นเช้าที่สดใสนะคะ ด้วยสมูทตี้นะ ตัวนี้เป็นสมูทตี้คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทของเรานั่นเองค่ะ นอกจากตัวนี้จะกินตอนเช้าแล้วสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้อ พอฉันไปถึงงานแล้ว ฉันพอมีเวลาบ้าง คุณนะคะเดินไปซื้อสลัดหรือเดินไปซื้อผลไม้ก็ได้นะ มารองท้องต่อตอนเช้า มื้อนั้นมื้อเช้าของคุณค่ะ จัดได้ว่าอยู่เลยแหละ เอาอยู่ท้องไม่ร้องแล้วก็มีความแบบว่าอยู่ท้องแต่แบบเบาๆ แล้วก็ท้องไม่ร้องแน่นอน แล้วมื้อเที่ยงคุณก็กินปกติ มื้อเย็นคุณก็กินปกติ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะไดเอทหน่อยก็ มื้อเย็นก็เปลี่ยนเป็นพวกแบบว่าเกาเหลาสลัดเบาๆ ช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวด้วยนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทของเรานั่นเอง เปลี่ยนมื้อเช้าของคุณให้เป็นมื้อเช้าที่สดใสดูแลตัวเองนะคะ จากภายในสู่ภายนอกออกได้แบบอย่างชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะคุณคะ ฉะนั้นแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจแน่นอนค่ะว่าเรามีอย.แล้วยังไม่พอรู้ไหมคะว่าเรามีรีวิวค่ะจากสาวสวยต่างๆเนี่ยที่เขาได้ลองแล้วนะ แล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหกินแล้วแบบดีจริง ผิวชมพูขึ้นจริง กินแล้วแบบโหคุณคะมันช่วยขึ้นมาก แล้วก็มันดีมากๆเลย ฉะนั้นแล้วนี่วันนี้ใครที่กำลังมองหาในแบบว่าตัวช่วยทั้งเรื่องผิว เล็บผมผิวใครที่ชอบแบบว่าหน้ามันใครที่แบบว่าโอ้ผิวฉันไม่นิ่มเลยแบบเหมือนไม่เป็นตูดเด็กเลย มาลองค่ะเจ้าตัวนี้คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพาเขาเรียกว่าไม่พูดมาก ต้องให้คุณมาลองเองนะคะแล้วคุณเนี่ยจะหลงรักเจ้าตัวนี้เลยแหละสำหรับตัวหญิงนะเช้าที่รีบๆต้องยกให้คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทเท่านั้น shake เบาๆก็ได้หรือใครตอนเช้าที่มีเวลาชงเบาๆเท่านั้นก็ได้ค่ะ ก็ดื่มเข้าไปก็อยู่ท้องแล้วที่สำคัญนะคะเรามีอย.มั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ เป็นสินค้าที่จัดได้ว่าคุณคะขายดีมาก เจ้าตัวนี้เป็นคอลลาเจนสุดปังแบบปังปุริเย่เลยนะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ เพราะว่าเขาเป็นคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่มีที่มีโมเลกุลเล็กและการดูดซึมเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ ทานง่ายนะ ทานง่าย ทานได้แบบว่าทุกแบบทุกเพศทุกวัยอ่ะ อ่า เอาง่ายๆตั้งแต่แบบ ยี่สิบ ขึ้นไป ยี่สิบห้า ขึ้นไปทานเถอะค่ะ มีประโยชน์แน่นอนนะ ในส่วนของคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทตัวนี้ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา อย่าลืมนะคะที่จะช่วยกันกดไลค์ค่ะ แล้วก็กดแชร์ไลฟ์สดนี้ออกไปให้แบบเยอะๆเลย ส่วนใครที่เป็นตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราอยู่แล้วค่ะ พี่ๆคะช่วยกันนะคะ ฝากร้านเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ แล้วคุณเนี่ยจะไม่ผิดหวังนะ เพราะว่ารู้ไหมการฝากร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเผลอๆนะพี่ๆอาจจะได้แบบลูกค้าในนี้ไปก็ได้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางคนอยากซื้อไงสนอกสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหน ก็สามารถค่ะซื้อได้ที่ตัวแทนของ Shoplikeshare ของเรา หรือ inbox เข้าไปในเพจ Shoplikeshare ของเราได้เลยนะคะ ง่ายดายแบบนี้แล้วใครสนใจตัวนี้คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัท ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ มีอย.ปลอดภัย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่องของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ซองด้วยกันนะคะ แต่ตัวหญิงเนี่ยกินต้องบอกเขาว่าทุกเช้าเนี่ยก็คือมีความกินกินจนเหลือ สาม ซองแล้วแหละ ก็คาดว่าจะต้องซื้อใหม่ และที่สำคัญราคาเบาๆมาก เป็นราคาที่ทุกคนคะเอื้อมถึงหลักร้อยเท่านั้นเองนะ แล้วที่สำคัญคุณประโยชน์ครบ สารอาหารครบ ทุกอย่างครบ จบครบในซองเดียวกับสมูทตี้นะคะ เป็นคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทของเราเท่านั้นเลยค่ะ เป็นคอลลาเจนสุดปังปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ สำหรับสาวๆท่านไหนที่กำลังมองหาคอลลาเจนอยู่นะคะ ต้องยกให้เขาตัวนี้ค่ะ คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สามารถนะคะสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนของ Shoplikeshare นะคะ หรือเข้าไปที่ inbox ของเราก็ได้ค่ะ ที่เพจ Shoplikeshare เลยนะ หรือสำหรับใครช่วงนี้นะคะ ที่บอกว่าอยากจะหาอาชีพเสริม อยากจะมีรายได้ทางที่สองที่สามเข้ามา ก็สามารถค่ะที่จะสอบถามกับตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราได้เลยเช่นเดียวกัน อยู่บ้านว่างๆ คุณอาจจะแบบว่ามีของขายได้รับเงินค่าขนมเล็กๆน้อยๆไปได้อย่างสบายได้เลยง่ายๆนะคะอ่ะมาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตัวนี้นี่เองนะคะ นี่สำหรับสาวๆท่านไหนหรือหนุ่มๆท่านไหนเนี่ยหนึ่งเลยต้องบอกว่าสำหรับใครที่มีปัญหาถ่ายท้องยากกว่าจะถ่ายได้เนี่ยต้องแบบใช้เวลา สามถึงสี่ วันกว่าจะถ่ายออกทีและที่สำคัญถ่ายมาแล้วเป็นแบบถ่ายท้องแข็งอ่ะคุณคะเป็นอุจจาระแข็งแบบนี้ไม่ดีอุจจาระแข็งรู้ไหมมันจะตามมาด้วยอะไรริดสีดวงทวารคือมันมีแบบคือมันเราจะต้องเบ่งนานเราจะต้องอะไรนานนะเนอะริดสีดวงทวารก็มาพอสะสมไปนานๆเข้าพอเกือบแบบว่าอายุได้สัก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อย่างเงี้ย มันจะเป็นการสะสมระยะนานและมะเร็งลำไส้ใหญ่จะถามหาแต่ก่อนมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะเกิดอาการแบบตัวบวมหน้าบวมอึดอัดเลอะก็เหม็นอ่าปากเหม็นกลิ่นตัวแบบว่ากลิ่นตัวบางคนก็มีความแบบ ไม่ได้อ่าทุกคนจะรู้ใช่ไหมสำหรับใครที่แบบเอ่อกินคลีนกินดีกลิ่นตัวเขาก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งส่วนใครที่มีความแบบว่ากินของมันของทอดของดองของคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบเขาเรียกไงดีอะกลิ่นตัวออกมามันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนลองไปหาศึกษากันดูนะแต่อันเนี้ยหญิงค่อนข้างที่จะแบบเอ่อมั่นใจเลยแหละเพราะหญิงก็ศึกษามาระดับหนึ่งว่าในเรื่องกลิ่นตัวกับการที่เราเนี่ยไม่ได้ถ่ายท้องออกมันก็ช่วยเช่นเดียวกันปากเหม็นก็ด้วยตัวบวมหน้าบวมก็มาโอ้โหถ่ายยากเผลอๆในอนาคตมะเร็งลำไส้ใหญ่ถามหากันแบบอย่างเยอะแยะมากมายแบบนี้ฉะนั้นแล้วค่ะบางคนตอนนี้นะหญิงไปดูนะเพื่อนๆหญิงนะเริ่มใส่ใจเริ่มหันมาดีท็อก แต่ทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะว่า ดีท็อกซ์เนี่ยเราสามารถแบบกินเป็น ดีท็อกซ์แบบชงแบบนี้ก็ได้ หรือแบบบางคนนะใจกล้ามากคือจะไปโรงพยาบาล ดีท็อกซ์ล้างออกมาเลยก็ได้ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันไปถึงขั้นนั้นไม่ไหวจริงๆอ่ะ หรือเราแค่รู้สึกว่าภายในแบบช่วงเวลาปี สอง ปีหรือ สาม ปีหรือ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราก็มาดีท็อกซ์ร่างกายง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้านและที่สำคัญนะคะ คุณคะเป็นดีท็อกซ์ที่มีประโยชน์หนึ่งเลยนะ ไม่มีสารที่จะไม่มีสารยาถ่ายนะ ไม่มีผลเสียและที่สำคัญเนี่ยในหนึ่งกล่องหรือเจ้าตัว เอฟ โอ เอส Fiber Drink ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ได้จากผักแล้วก็ผลไม้เป็นวิตามินนะที่ได้จากผักแล้วก็ผลไม้ที่มีสารสกัดแนะนำมีอย.รับรองมีรีวิวการันตีสามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเพราะว่าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญก็คือในส่วนของอ่าตัวแทนของเราเนี่ยก็มีการเทรนไปแล้วในระดับหนึ่งนะคุณก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามเขาสอบถามได้ทุกอย่างเลยเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงเนี้ยการดีท็อกซ์บางคนนะเริ่มใส่ใจการดีท็อกซ์ตัวเองมากๆฉะนั้นแล้วค่ะหญิงเลือกที่จะดีท็อกซ์นะตัวเองที่บ้านได้อย่างง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปไหนไกลเป็นวันหยุดของเราเสาร์อาทิตย์ก็ดีท็อกซ์ตัวเองนะคะด้วย เอฟ โอ เอส Fiber Drink ตัวนี้เลยค่ะทำไมหญิงถึงเลือกเขาหนึ่งเลยค่ะสารสกัดของเขาเนี่ยพิเศษมากๆนะเพราะว่า เขาเป็น เอฟ โอ เอส Fiber Drink นะคะเป็นดีท็อกซ์สูตรพิเศษที่มีทั้งส่วนผสมของพรีไบโอติก และก็ไฟโตนิวเทรียนเป็นสารสกัดนะคะที่ได้จากผักแล้วก็ผลไม้ธรรมชาติสำหรับใครที่รู้สึกว่าโอ้อย่างที่บอกไปเนอะว่าปกติเราไม่ได้ถ่ายเนี่ยทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถ่าย เราสะสมไปนานๆหน้าท้องเราจะเริ่มบวมพอหน้าท้องเราเริ่มบวมเนี่ยก็คือลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อะมันจะเป็นการดูดซึมเอาของเอาของที่เราไม่ได้ถ่ายออกอะนำกลับมา reuse เขาเรียกนำกลับมาดูแลร่างกายของเราหรือดูดซึมขึ้นมาเหมือนนำกลับมาใช้ใหม่อ่ะฉะนั้นแล้วบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ฉันไม่ได้ถ่ายท้องแล้วฉันมีอาการแบบปากเหม็นอยู่ดีๆกลิ่นตัวก็เริ่มแบบมีกลิ่นตัวแปลกๆจังเลยหรือบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมแบบเอ้ยฉันมีสิวแต่สิวบางครั้งก็เกิดจากฮอร์โมนด้วยนะแต่หนึ่งในนั้นน่ะมันก็เกิดมาจากที่เราเนี่ยไม่ได้ถ่ายท้องคือมันเป็นปัจจัยส่งผล กันแบบหลายๆอย่างหญิงจะอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพนะว่าเหมือนเรากินเอ่อของไปในร่างกายเนี่ย สามสี่ วันแล้วเราไม่ได้ถ่ายออกอ่ะพอมันหมักหมมนานๆเข้าอ่ะแน่นอนค่ะบางครั้งเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วแหละมันเป็นทฤษฎีปกติเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยจะดูดซึม ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึมของที่เราไม่ได้ออกเนี่ยนำกลับมาดูแลร่างกายของเราใหม่ฉะนั้นแล้วระบบนิเวศหรือระบบ ภูมิคุ้มกันในร่างกายต่างๆของเราเนี่ยมันจะเริ่มนะมีเริ่มเริ่มมีเอฟเฟกต์เอ๊ะแต่ปกติเราสิวไม่ขึ้นแต่นี่ฉันไม่ได้ถ่ายมา สองสาม วันตัวฉันบวมนะอยู่ดีๆสิวเริ่มมาอยู่ดีๆหน้าเริ่มมันเอ้ยอยู่ดีๆฉันมีกลิ่นตัวแปลกๆทำไมฉันถึงมีกลิ่นตัวแบบนี้มันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ถ่ายแต่ถ้าเกิดว่าคุณลองดูนะถ้าเกิดว่าคุณได้ขับถ่ายทุกวันคือถ่ายทุกวัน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 เนี่ยแน่นอนค่ะว่าเมื่อคุณถ่ายทุกวันปุ๊บมันก็ระบบ มันก็จะเริ่มดีขึ้นอ่าผิวพรรณก็จะเริ่มเปล่งปลั่งสดใสไม่แบบว่าไม่หมองคล้ำสิวก็จะแบบ ไม่ค่อยมีหรือบางครั้งฮอร์โมนของเราก็จะดีคือต้องบอกว่าทั้งระบบขับถ่ายระบบภูมิคุ้มกันต่างๆของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่แบบอ่ะคุณคะเกิดมา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีหรือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีคุณดีท็อกตัวเองแล้วหรือยังลองดีท็อกดูแล้วคุณจะรู้สึกถึงความแบบมันจะเปลี่ยนไปเลยอะ อ่ะลองดูนะคะไปลองแบบซื้อมาลองรับประทานตัวนี้ได้กับ เอส โอ เอส Fiber Drink ตัวนี้แต่ต้องบอกว่าเจ้าตัว Prebiotic ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเขาเรียกไงดีเขาเราเขาได้มาจากแบบว่าเขาเป็นอาหาร เขาเป็นอาหารนะในจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เมื่อกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานดีขึ้นเมื่อทำงานดีขึ้นระบบขับถ่ายของเราก็จะดีขึ้นเองในสำหรับในตัวเจ้า Prebiotic ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของหนึ่งเลยใครที่แบบว่าถ่ายแข็งมากคุณขาถ่ายท้องโอ้โหนั่งนานมากนั่งห้องน้ำเป็นชั่วโมงถ่ายแข็งสุดๆคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออมันถ่ายง่ายขึ้นนะถ่ายเบาขึ้นนะถ่ายเป็นเวลาขึ้นนะระบบภูมิคุ้มกันเราเริ่มดีขึ้นเอ้ยเราเริ่มถ่ายเป็นเวลาขึ้นแล้วการถ่ายเป็นเวลาเมื่อคุณถ่ายเป็นเวลาปุ๊บสังเกตได้ง่ายๆหน้าท้องหน้าท้องจะยุบหุ่นเราจะเริ่มแบบเพรียวขึ้นระบบของภูมิระบบเขาเรียกไงระบบการเผาผลาญของเราระบบการทำงานของเรามันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อเริ่มดีขึ้นแล้วอะไรในร่างกายของเราต่างๆหรือการดูดซึมพวกแป้งไขมันของเสียก็จะก็จะทำงานได้ดีขึ้นฉะนั้นแล้วค่ะแน่นอนว่าการดีท็อกตัวเองหรือการขับถ่ายให้ตรงต่อเวลามันสำคัญนะในส่วนของเจ้าตัวพรีไบโอติกตัวนี้ก็มีประโยชน์แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งค่ะในส่วนของเจ้าตัวไฟโตนิวเทรียนไฟโตนิวเทรียนตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นวิตามินนะเป็นวิตามินที่ได้มาจากผักแล้วก็ผลไม้ธรรมชาตินั่นเองค่ะหนึ่งเลยสำหรับใครนะคะที่หนึ่งเลยค่ะที่คุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยระบบภูมิคุ้มกันของเราเริ่มไม่ดีแล้วมาลองเจ้าตัวนี้ดูนะไฟโตนิวเทรียนที่มีสารสกัดตัวนี้ดูก็จะช่วยได้เลยเช่นเดียวกันนะอย่างที่บอกไปค่ะว่าใครเนี่ยมีปัญหาต่างๆเขาเรียกว่ายังจะช่วยในส่วนของช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะระบบต่างๆในร่างกายนะคะและที่สำคัญเนี่ยช่วยให้ระบบการทำงานในร่างกายของเราเนี่ยเริ่มทำงานดีขึ้นด้วยและที่สำคัญค่ะช่วยให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยด้วยด้วยนะคือการขับถ่ายให้ตรงเวลาการกินดีท็อกที่แบบว่าที่ดีที่มีประโยชน์มันก็จะช่วยได้เลยเช่นเดียวกันเห็นง่ายๆอธิบายมายืดเยื้อมากอธิบายมายาวมากแนะนำค่ะว่าให้กินก่อนนอน กินก่อนนอน สมมติว่าเรากินข้าวสักหกโมงเย็นหรือทุ่มสองทุ่มให้เว้นไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะ แล้วเราก็ค่อยกินเจ้าตัว เอฟ โอ เอส Fiber Drink ตัวนี้ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบเข้าไปแบบว่าโกยของเสียของเราออกมาให้หมด และเช้ารุ่งขึ้นนะคะ คุณก็จะถ่ายประมาณ เจ็ดโมง แปดโมง เอาง่ายๆก็คือนับนะ กินเจ้าตัวนี้ไปประมาณแบบก่อน สองทุ่ม สามทุ่ม แล้วหญิงก็จะถ่ายประมาณ เจ็ดโมงเช้าอะ คือหญิงถ่ายจริงแล้วออกมาแบบหมดเลย แล้วก็แบบตัวเบามาก เหมือนเป็นการเริ่มปรับระบบภูมิคุ้มกัน เริ่มปรับระบบการขับถ่ายของเราให้ดี เมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าเหมือนแบบ เฮ้ย เรากินจนแบบโอเคละ ตัวเบาละ เราก็เริ่มแบบที่จะแบบ เออ ไม่กินวันสองวัน แล้วก็ไปกินที ให้ระบบของเรารู้ว่า เนี่ย คุณจะต้องแบบถ่ายตรงต่อเวลานะ แต่อย่าลืมนะ ใครที่แบบไม่กินผัก ไม่กินผลไม้ ลองกินผักกินผลไม้ด้วย ดื่มน้ำตามไปเยอะๆนะคะ มันสำคัญมากๆ เพราะในเจ้าตัวเนี้ยเขาเป็นกาก อ่ะ เขาเป็นกากนะ มีกากผักกากผลไม้เต็มที่ อย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะทานผักทานผลไม้ได้อย่างเต็มที่ หรืออาจจะทานแล้วกลัวว่ามันจะได้ไม่ครบ หรือมันจะได้ไม่ถึง ก็ลองเจ้าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ เอฟ โอ เอส Fiber Drink ตัวนี้ดูค่ะ และเรามีรีวิวเช่นเคยนะคะว่ามีสาวๆแนะนำมั่นใจว่าคุณคะลองเถอะเจ้าตัวเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอน ตื่นมาแล้วอยู่ดีแบบใส่เสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นนะ พุงหายใครช่วงตัวนี้นะ ยิ่งตอนนี้คุณคะจะปีใหม่แล้ว บางคนแพลนเที่ยวมาเยอะมาก ใครจะใส่บิกินี่ ใครจะใส่แบบชุดรัดรูป ใครจะใส่แบบอะไรคุณคะ ลองดูถ่ายรูปแบบว่าน่าจะได้ไม่บาน หุ่นจะได้แบบ อ่า เฟียสเฟียสสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องลองดูค่ะกับ เอส โอ เอส Fiber Drink ตัวนี้ที่จะช่วยให้คุณเนี่ย ช่วยทั้งเรื่องแบบว่าผิวด้วยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นแบบว่ามีคอลลาเจนเปปไทด์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ เป็นโมเลกุลที่แบบไม่ได้เยอะมาก ถ้าเทียบเท่ากับตัวนี้ก็คือยังเทียบเท่าไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะตัวเนี้ยเขาโด่งดังและเขาเน้นในเรื่องของคอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทตัวเนี้ยเน้นในเรื่องของดีท็อกซ์คุณกินคู่กันต้องบอกว่า the best มากๆนะคะ ลองดูแล้วจะไม่ผิดหวัง กินเจ้าตัวนี้ก่อนนอน ตื่นมาถ่ายเสร็จปุ๊บ เมื่อเราถ่ายเสร็จปุ๊บ แน่นอนแหละ การดูดซึมของเราจะเริ่มดี และอัดเจ้าตัวนี้ไปค่ะ คอลลาเจนโยเกิร์ตตาเอพัทตอนเช้า ทำให้ผิวของคุณ ทำให้ระบบภายในของคุณดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอก อันนี้สำคัญนะ ต้องบอกได้เลยว่าราคาไม่แรง ราคาเบามาก ทุกคนที่สามารถแบบว่าจับต้องได้แล้วก็เอื้อมถึง เอื้อมได้อย่างแบบขายดิบขายดี ถือว่าเป็นคอลลาเจนสุดปังปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เป็นดีท็อกที่สุดปังปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ หญิงขอยกให้สองตัวนี้เป็น the best ในใจเลยนะคะ ว่าคุณลองเถอะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาแบบหลักร้อยแหละ เอื้อมถึง เอื้อมถึงเลยแหละ เอื้อมถึงได้มากเลยนะ อันที่สำคัญนะคะ หนึ่งกล่องของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด หกซองด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้หรือใครสนใจ รายละเอียดมากกว่านี้ทักหาค่ะ ตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราที่ฝากร้านอยู่ข้างล่าง หรือนะคะคลิกเข้าไปค่ะที่ inbox ของเรานะคะ ของเพจ Shoplikeshare ได้สอบถามได้ทุกอย่างหรือง่ายๆเห็นไหมคะ สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปค่ะ ดูสินค้าของเราเยอะแยะมากมายรอให้ช็อปกันอยู่นะคะ คุณคะซื้อไปฝากเพื่อนก็ได้นะ รับรองค่ะว่าสาวๆหรือเพื่อนเนี่ยจะติดใจแล้วก็ถามคุณกลับแน่นอนว่าคอลลาเจนนั้นซื้อที่ไหนอ่ะดีจังเลยกินง่ายอร่อยด้วยอันที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของความหวานเจ้าตัวตัวนี้เขาใช้ซูคราโลสค่ะ แทนน้ำตาล ส่วนเจ้าตัวเนี้ยไม่มีความหวานเลย และรสชาติดีมาก อร่อยมาก คุณคะสองตัวเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะ โอเค ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถทักหาตัวแทนของ Shoplikeshare ของเราได้หรือสแกนเข้าไปด้านข้างตัวนี้ค่ะ แล้วก็สอบถามได้ทุกอย่าง และคุณคะหญิงขอแนะนำเลยว่าเป็นคอลลาเจนสุดปังปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เป็นดีท็อกสุดปังปี สองพันยี่สิบ ที่หญิงจะมอบให้เขาเป็น The Best ในใจ แล้วก็ครองใจหญิงไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ โอเค งั้นวันนี้นะหญิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว และอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูแลตัวเอง ให้ผิวสวยแล้วก็ให้หน้าปัง เขาเรียกว่าเราจะต้องหน้าเด็ก เราจะต้องแบบว่าไม่แก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ตีนการ่องแก้มต้องห้ามมี ถ้ามีแล้วฉันรับไม่ได้ทันทีก็คอลลาเจนให้ดูให้เราช่วยดูแลคุณแน่นอนค่ะ อ่ะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ